พวกเราจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม และช่วยพยุงโลกนี้ให้สวยงามตลอดไป
พื้นที่ทางการเกษตรของเรามีจำกัด สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ทั้งแมลงและก็ศัตรูพืชก็ยากแก่การควบคุม ในปัจจุบันความต้องการอาหารที่มีคุณภาพก็เพิ่มมากขึ้น การปลูกพืชแนวตั้ง vertical farming รวมทั้งโรงงานผลิตพืช Plant Factory จึงเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการของเรามากที่สุดค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอัจฉริยะเกาะเรียนอยากให้ทุกคนได้ทานผักที่มีคุณภาพดีปลอดสารพิษ เพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรง การปลูกพืชของเราใช้ระบบ เอ ไอ เป็นตัวควบคุมทั้งแสง อุณหภูมิ ความชื้น และก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รวมทั้งสารอาหารต่างๆ โดยน้องๆจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลาย และช่วยส่งเสริมช่องทางการตลาด มีทั้งชุดกระเช้าผัก เซตสลัดผักสุขภาพ คุกกี้ ขนมขาไก่จากผักเคล น้ำสกัดเย็นจากต้นอ่อนข้าวสาลี และผงต้นอ่อนข้าวสาลี ชงพร้อมดื่ม อาหารแปรรูปต่างๆจากเห็ด เช่น คั่วกลิ้ง เห็ดสำเร็จรูปพร้อมทาน เห็ดยอ เห็ดอบกรอบธัญพืช ซึ่งเป็นอาหารแห่งอนาคต เป็น plant based มีการพัฒนาระบบสมาชิก และสั่งจองสินค้าเพิ่มช่องทางการขาย ทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ เรามีหน้าร้านจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา เพื่อเจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ และได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดี ได้อบรมการทำบัญชีครัวเรือน และรู้จักการออม ปัจจุบันที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้แหล่งศึกษาดูงาน และนำร่องการท่องเที่ยวเกษตรยุคใหม่ แห่งแรกและแห่งเดียว Plant Factory ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำหลักการพัฒนาผลิตอาหารแห่งอนาคต มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ยั่งยืน
ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่สนับสนุนโอกาสให้เราได้เรียนรู้วิถีชุมชน
ภูมิใจที่ได้ใช้ศักยภาพที่มีเพื่อพัฒนาชุมชนบ้านเกิดเราให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น